โอเคครับผม วันนี้นะฮะผมจะมาพูดเกี่ยวกับโต๊ะเลื่อย IMAX 10 นิ้วนะครับที่ตอนนี้คือราคาถูกที่สุดนะฮะเท่าที่จะหาได้ในตลาดแล้วนะครับผมวันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับแต่ว่าจะมา ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของ จุดปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือว่าจุดสังเกตที่คนที่กำลังจะซื้อตัดสินใจซื้อนะครับควร จะรู้ก่อนนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อเครื่องตัดตัวนี้นะครับผมเนื่องด้วยมันราคาถูกมากครับหลายๆท่านที่กำลังสนใจตัวนี้อยู่ก็น่าจะเป็นผู้ที่เพิ่งจะเริ่มหรือว่าผู้ที่กำลังจะเริ่มทำงาน DIY หรืองานไม้นะครับผม ก็ บางทีปัญหาจุกจิกพวกนี้อาจจะเป็นปัญหากวนใจของท่านได้นะครับผมซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าปัญหาจุกจิกเนี่ยหรือว่าข้อสังเกตที่ผมจะพูดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับสามารถ modify แก้ไขให้มันใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับผมพูดง่ายๆคือปัญหาที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เป็นปัญหาเมื่อคุณแกะกล่องมานะครับจะเจออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปที่อย่างแรกกันเลยครับผม เนื่องจากฟังก์ชันหลักนะครับของโต๊ะเลื่อยนะฮะก็คือการผ่าไม้หรือว่า ตัดไม้ที่มีขนาดยาวนะครับผมจริงๆแล้วนะครับหัวใจหลัก ของโต๊ะเลื่อยอย่างหนึ่งนะฮะก็คือรั้วนะครับผม รั้วเนี่ย จะตัด ตรงไม่ตรงนะฮะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือรั้วนะครับผมซึ่งปัญหาแรกที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของรั้วนะครับผมรั้วเนี่ย มัน ล็อกข้างเดียวนะฮะก็คือฝั่งนี้นะครับแต่ว่าฝั่งตรงไปเนี่ยไม่มีล็อกนะครับทำให้ปลายฝั่งนี้นะสามารถให้ตัวได้นะครับผม ให้ตัวได้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับให้ตัวได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราตัดไม้สั้นๆหรือเล็กๆนะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเราผ่าไม้ยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือเราพยายามที่จะดันเนี่ย ไม้ให้ชิดรั้วให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับผมตอนที่มันเข้าไปตอนแรกเนี่ย มันก็ ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะแต่พอเมื่อมันเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตรงปลายเนี่ยฮะยิ่งเราดันมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งไกลนะฮะปลายมันก็จะยิ่งให้ตัวได้นะครับผมซึ่งก็จะทำให้ ปลายฝั่งนี้กับปลายฝั่งนี้นะครับอาจจะ ไม่เท่ากันได้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันบานออกได้นะครับผม สิ่งที่สองของรั้วนี้นะครับก็คือรั้วนี้มันสั้นนะครับผมจริงๆถ้ารั้วมันยาวนะครับ ก็อาจจะแก้ไขปัญหา รั้วให้ตัวได้โดยการอาจจะเอา แคลมนะฮะมายึดกับปลายฝั่งนี้นะครับซึ่งอันนี้เราก็ทำไม่ได้นะฮะอย่างที่สองนะครับก็คือ รั้วตอนแรกที่ให้มานะครับ มันจะเอียง เข้า ไม่ก็ออกนะฮะ ตอนแรกที่ผมมาเนี่ยผมได้เป็นเอียงเข้ามานะครับผม ซึ่งอันเนี้ยแก้ไขได้นะครับโดยการใส่แหวนชิมนะฮะ เข้ามาในนี้นะครับถ้ามันเอียงเข้านะฮะ เราก็ชิมอันนี้นะครับ มันก็จะบานออกหน่อยนิดหนึ่งฮะแต่ว่ามันก็ไม่เป๊ะนะฮะเวลาเทียบก็เทียบกับ ร่อง runner นี่ได้เลยนะครับผม ซึ่งผมก็ใช้แหวน ประมาณ2อันนะฮะ เพื่อจะให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเป๊ะนะฮะ แต่ก็พอแก้ไขได้นะครับผม อย่างที่3นี่นะครับก็คือ ตัวรางสเกลนี่นะครับผมบอกก่อนนะว่า สเกลเนี่ยสามารถใช้งาน พอใช้ได้นะครับเราสามารถปรับให้มันตรงได้นะฮะแต่ว่า อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับตัวสเกลเนี่ยนะฮะแต่ว่าปัญหามันก็คืออลูมิเนียมทั้งชิ้นเนี่ยนะครับ มันสูงกว่าร่อง runner อันนี้นะครับผมปัญหาคืออะไรนะฮะก็คือว่า เราใส่ สมมุติผมใส่ตัว crosscut อันนี้เข้าไปนะครับผมใส่เข้าไปเนี่ย ถ้าถอยนะ มันชนรางนะครับผมต้องยกขึ้นมาหน่อยนะมันถึงจะ ออกมาได้นะครับผมซึ่งฝั่งนี้ ไม่เป็นนะฮะ แล้วข้างล่างเนี่ย ก็ไม่สามารถปรับได้นะครับผม ก็ วิธีผมใช้ก็คือผมก็ต้องระวังนะครับ ใครที่ยังไม่ชินนะครับก็อาจจะถอยแล้วติดได้นะครับผม แล้ว เวลาเราใส่ตัว runner เนี่ยนะครับผม นี่เขาเรียกว่า runner สำหรับ ถาด crosscut นะฮะเราตัดเนี่ย มันได้ ระดับเราก็วัดตัดให้มันพอดีแล้วนะครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็ยังเกยอยู่ดีนะครับ มันเลยทำให้ มันไม่เท่ากัน เวลาเราใส่ถาด crosscut เข้าไปเนี่ยครับเวลา runner มันดันสุดหมดเนี่ยครับ มันก็อาจจะตกลงรางได้นะครับทำให้ถาดเนี่ย มันยุบตัวลงนะใบก็จะโผล่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมซึ่งก็อันตรายนิดหนึ่งนะครับผมก็ต้องระวังนะครับ เจ้าตัว อะไรอะ ตัว crosscut เนี่ยนะฮะผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็เราเอาไว้ตัดไม้ที่มัน crosscut อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ดันเข้าไปอย่างนี้ปัญหาก็คือนะฮะตัว runner ตัวนี้มันเล็กกว่ารางค่อนข้างเยอะนะครับผมทำให้ มันให้ตัวได้นะฮะ เนี่ยครับ เยอะอยู่นะฮะซึ่งถ้าเราจับเนี่ยเราคิดว่าเราจับแน่นแล้วใช่ไหมฮะแต่ถ้าระหว่างทางเราไปแล้วเราขยับเนี่ย มันก็จะองศามันก็จะเปลี่ยนนะครับผม อย่างที่สองเกี่ยวกับอันนี้นะครับคือว่ามันสั้นนะครับ เราไม่สามารถใส่ไม้ ที่มัน ใหญ่ มากได้นะฮะ เพราะมันจะหลุดนะครับผม แล้วยิ่งถ้าเราถอยเยอะนะฮะ มันยิ่งให้ตัวได้นะครับผม เนี่ยฮะ ยิ่งเราถอยเยอะมันก็ยิ่งให้ตัวได้นะครับ ซึ่งก็จะแก้ไขปัญหาโดยการทำถาดคอร์สคัตนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวต่อไปที่ผมจะพูดนะครับก็คือ ตัวเพลทรองอันนี้นะครับผม ตัวเพลทรองเนี่ยทำจากพลาสติกนะครับ ซึ่งพลาสติกเนี่ยมันก็อ่อนนะฮะ มันก็จะยุบได้นะครับผมยุบได้แล้วยังไงนะฮะพอยุบได้แล้วเนี่ย เวลาเราดันไม้เข้าไปเนี่ย เราก็อยากจะให้ไม้นะครับ วิ่งอยู่บนพื้นโต๊ะใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกแรงกดนิดหนึ่งนะฮะแต่ถ้ามันยุบได้นะครับออกแรงกดนิดหนึ่งเนี่ยมันก็จะแค่ออกแรงนิดเดียวนะฮะมันก็เปลี่ยนองศาได้แล้วนะครับผม ซึ่งผมว่าวันนี้มันอ่อนไปนะบางทีเราตัดเยอะๆมันก็ทำให้ไม้ออกมาเบี้ยวได้เหมือนกันนะครับผม เพราะอันนี้มันอ่อนไปนิดนึงนะฮะ วิธีแก้ไขนะครับ ก็คือเราก็ทำเพลทใหม่นะฮะอาจจะใช้ไม้นะครับมาแทนเพลทนี้นะครับ มันก็จะแข็งขึ้นนะฮะ และอีกอย่างนะครับตัวเพลทเนี่ย มันไม่สามารถปรับขึ้นปรับลงให้มันเรียบ เท่ากับโต๊ะหน้าโต๊ะได้นะครับผมอีกนิดหนึ่งนะฮะจะเสริมเรื่องรั้วนิดหนึ่งนะครับ ตรงปลายฝั่งนี้นะฮะที่ ดำๆเนี่ยนะครับผม มันสูง กว่าพื้นโต๊ะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าเราเนี่ยเราต้องดันชิดรั้วอยู่แล้วใช่ไหมครับพอเราดันชิดรั้วเนี่ย มันก็จะตกลงมาหน่อยนะครับตรงเนี้ย ตกลงมาไม่ว่านะครับ จริงๆมันควรจะเตี้ยกว่าพื้นรั้วนะครับมันจะได้เรียบ ไปไม่ใช่ตกดังกึกเนี้ยเนี่ย เห็นได้ยินไหมฮะ แล้วผมบอกเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เริ่มทำนะครับผมทุกคนนะเป็นหมดเปลี่ยนใจนะครับ ไปกลางทางและเปลี่ยนใจ ปุ้งเอ้ยตัดไปแล้วผ่าไปแล้วนิดหน่อยนึงเราอยากถอยกลับนะครับเราไม้เรายาวนะฮะ สมมติผ่าไปแล้วขนาดนี้เราอยากถอยกลับนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือติดนะฮะ ถอยกลับไม่ได้นะครับ ต้องยกขึ้นมาหน่อยนะครับผม ถึงจะกลับได้นะครับซึ่งถามว่าตอนแรกผมก็เหวอนิดหนึ่งนะทำไมมัน ถอยกลับไม่ได้ซึ่งมันก็สำหรับคนที่ ตกใจนะฮะก็ ต้องระวังนะครับผม ตรงนี้เขาน่าจะทำให้มันต่ำกว่าหรือเรียบไปกับพื้นโต๊ะนะครับ ทั้งชุดรั้วเนี่ยเอาให้ดีนะฮะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับทำรั้วใหม่นะครับพอทำรั้วใหม่ปุ๊บเนี่ยก็ต้องทำรางรั้วหน้าหลังใหม่นะครับผมปัญหาทั้งหมดเนี่ย ก็ ต้องได้รับการแก้ไขนะครับผม จากเราเองนะครับ ซึ่งในคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็อาจจะมารีวิววิธีการ modify รั้ว กับรางรั้ว หรืออาจจะเป็นตัวนี้ด้วยนะครับตัวเพจนี้ด้วยนะครับ เบื้องต้นนะฮะเท่าที่ผมใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมก็จะเจอปัญหาจุกจิกพวกนี้นะครับก็มันเป็นอะไรที่ผมหวังว่าผมจะรู้ก่อนนะฮะเพราะผมก็ซื้อออนไลน์นะครับผมก็พลาดเองนะฮะจริงๆก็เอาให้ดีก็คือควรจะไปดูของจริงก่อนนะฮะเราค่อยซื้อนะครับแต่ว่าหลายๆอย่างนะเราไม่เคยใช้นะครับ เรามาใช้อันแรกเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ปัญหานะครับว่าเราจะเจอกับอะไรอะไรมันสำคัญอะไรมันปล่อยผ่านได้อะไรมันไม่ควรปล่อยผ่านนะครับผมเช่นเรื่องรั้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมเพิ่มเงินอีกสักหน่อยเนี่ยผมไม่ต้องมานั่ง modify รั้วเนี่ย ผมว่าผมยอมนะฮะที่จะเพิ่มเงินอีกนิดนึง ไม่ใช่นิดอะ1,000 กว่าบาทนะครับ 1,700 นะเพื่อที่จะซื้อยี่ห้อที่มัน สามารถแกะกล่องออกมาใช้งานได้เลยนะครับผมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่า perfect ขนาดนั้นนะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละเป็นหมื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ perfect ขนาดนั้นนะครับแต่เราก็ถือว่าเรายอมรับมันได้ขนาดไหนนะครับผมหรือว่ายังไงมันคุ้มค่าเรามากที่สุดนะฮะ ยังไงผมก็หวังว่า ข้อมูลพวกนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังเลือกซื้อโต๊ะเลื่อยอยู่นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ